สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมเดินไปที่สถานี BTS อารีครับ เห็นตู้ขายเครื่องตรวจ ATK นะครับ เพื่อตรวจหาเชื้อโควิด ผมดูแล้วก็สะดวกดีนะครับ สามารถใช้ได้ซื้อที่ตู้นี้เลยนะครับหนึ่งชุดเขาขายอยู่ 79 บาทนะครับ เป็นของ Bangkok Unitrade นะครับ ก็มาตั้งเอาไว้หนึ่งตู้ครับ ราคาอาจจะสูงกว่าที่เราซื้อตาม Marketplace หรือว่าตามร้านขายส่งที่เขาขายกันเป็น10 ชุด 20 ชุด 50 ชุดนะครับ อาจจะแพงกว่าครับ แต่ว่าก็สะดวกตรงที่ว่าเราสามารถซื้อได้ 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ซื้อได้ทีละชุดก็ได้ครับ ชุดละ 79 บาทนะครับ หยอดเหรียญก็ซื้อได้เลย ก็ถือว่าสะดวกครับ ไม่ต้องไปซื้อทีละ 10 ชุด 20 ชุด 50 ชุดครับ ซื้อชุดเดียวก็ตรวจได้ทันที ถือว่าสะดวกไปอีกอย่างนะครับ นี่เป็นสินค้าจาก Bangkok Unitrade นะครับ เขามาตั้งเอาไว้ที่สถานี BTS อารีครับ ก็มาแจ้งเพื่อนๆแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ